วิธีการเทรดตลาด ซี เอฟ ดี มีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับถึงการเทรดตลาด ซี เอฟ ดี นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานจริงนะในตัว XM นะครับว่าเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง แล้วก็มีขั้นตอนวิธีการใช้งานยังไง แล้วก่อนจะพูดถึงขั้นตอนการใช้งานด้านในนะครับ ผมอยากจะอธิบายถึง XM นะครับภาพรวมให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้ของเรานะได้เข้าใจกันมากขึ้นก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่ง XM เนี่ยก็จะเป็นโบรกเกอร์ในการเทรดตลาด ซี เอฟ ดี ชั้นนำของโลกเลยนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้รับ license เนาะแล้วก็ได้รับการอนุญาตนะครับจากหลายๆหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เอ นะครับจากทาง ยู เค นะครับแล้วก็ เอ เอส ไอ ซี นะครับจากทางออสเตรเลีย แล้วก็ เอฟ เอส ซี นะครับที่เป็น license ทั่วโลกนะของออสเตรเลียนะครับซึ่งนี้ก็ถือได้ว่ามีความปลอดภัยนะแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะครับซึ่งเขามีชื่อเสียงในด้านนี้มานานแล้วนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยก็จะมี option ในการเทรดนะครับในตลาดที่ทาง XM มีให้เนี่ยหลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Forex นะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอฟ ดี ของทองคำนะครับแล้วก็หุ้นนะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับรวมไปถึง option อื่นๆ หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นนะครับที่เขามีให้เราเลือกเทรดมากมายเลย และ XM เนี่ยครับก็ได้ก่อตั้งมานานแล้วนะตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับแล้วก็มีผู้ใช้งานโดยรวมนะทั่วโลกนะครับกว่า ห้า ล้านคนเลย นอกจากนี้เขาก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องการให้ความรู้นะครับที่มีชื่อว่า XM Live นะครับในการให้ความรู้ตั้งแต่นักลงทุนมือใหม่นะหรือว่านักเทรดมือใหม่นะครับที่ไม่รู้เลยเลยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็นักเทรดที่มีความรู้มาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็อยากจะ advance มากขึ้นนะครับเขาก็จะมีเรื่องการไลฟ์ให้ความรู้นะครับอยู่เรื่อยๆเลย แล้วก็เราจะเริ่มพูดถึงเรื่องการเทรดกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทำการ register นะครับใน Account ของ XM เนาะก็ตอนนี้เขาจะมีโบนัสนะสำหรับคนที่ register ใหม่นะครับแจกให้เพื่อนๆสามสิบ ดอลเลยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ฝากเงินเข้าไปก็จะมีโบนัสสูงสุดนะ ห้าพัน ดอลเลยนะครับนอกจากนี้ XM เขาก็จะมีตัวระบบ Loyalty Program นะครับที่จะมี point แจกให้กับเพื่อนๆอีกนะครับก็คือตัว เอ็ก เอ็ม พี นั่นเอง ซึ่งเพื่อนเนี่ยสามารถเอา เอ็ก เอ็ม พี เนี่ยมาแลกโบนัสต่างๆนะครับแล้วแต่เลเวลของเราได้นะครับหลังจากนี้เราจะไปดูกันถึงวิธีการเทรดนะครับตลาด ซี เอฟ ดี กันว่ามีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันในตัวหน้าจอเลยครับแล้วเราเข้ามาในตัวหน้าเว็บไซต์ของ XM เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีหน้าหลักตัวฟังก์ชันต่างๆนะที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะซึ่งผมได้มีการรวบรวมข้อมูลไว้เป็นเพื่อนในคลิปก่อนหน้านี้ละสามารถไปย้อนดูกันได้นะครับตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงขั้นตอนนะการที่เราจะเข้าไปเทรดในตลาด ซี เอฟ ดี กันเลยว่าต้องทำยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนต้องทำการ register นะตัว Account ของ XM ให้ได้ก่อนนะครับซึ่งพอ register เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็น XM ไอ ดี นะครับในการเข้าไปล็อกอินในการเทรดได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องมีแพลตฟอร์มนะในการเทรดนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเขาก็ใช้กันอยู่ประมาณ สองสาม อันด้วยกันนะครับก็คือตัว MT4 นะครับ MT5 แล้วก็ตัว XM Web Trader นั่นเองนะครับ คราวนี้เพื่อนๆจะต้องทำการดาวน์โหลดตัวแพลตฟอร์มพวกนี้เข้ามาก่อนนะครับ เราก็กดเข้าไปนี้นะครับขยับลงมาด้านล่างนะฮะ ก็จะมีทั้งฝั่งของ MT4 นะครับ MT5 นะครับ ให้เราเลือกในการดาวน์โหลดได้นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมี device ที่เราใช้เนาะ เราจะดาวน์โหลดในตัวคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าตัว Mac ก็ได้นะครับ ในการที่จะเอาไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็ลองเลือกกันดูว่าเราจะดาวน์โหลดอันไหนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการดาวน์โหลดไว้ละนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวแอปพลิเคชันด้านในให้กับเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้อยากอธิบายเพิ่มเติมก่อนนะว่าตัว MT4 เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันตัวเก่านะครับ ตัวแพลตฟอร์มตัวเก่านะครับ แล้วก็ MT5 เนี่ยจะเป็นตัวแพลตฟอร์มใหม่นะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเทรดได้ทั้งหุ้นพวกผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ รวมไปถึงเราสามารถใช้ใน mobile application ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวใหม่มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกกว่า แล้วก็มีทรัพย์สินให้เราเลือกในการเทรดมากกว่านะสำหรับตัว MT5 นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับในฝั่งของ MT4 ให้กับเพื่อนๆดูนะฮะ ที่จริงเนี่ยเราสามารถดูแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดมาละ สอง ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น MT5 นะที่เราสามารถล็อกอินโดยใช้ตัว เอ็ก เอ็ม ไอ ดี ของเรานะครับในการล็อกอินได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นตัว MT4 นะครับที่เราใช้ในการเทรดในวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็จะอยู่ในตัวหน้าแพลตฟอร์มในการเทรดนะครับ ซึ่งมันก็จะมีกราฟเนาะแล้วก็มีรายละเอียดออเดอร์ของเรานะครับ ด้านล่างเดี๋ยวอธิบายให้ฟังในแต่ละขั้นตอนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยด้านบนเนี่ยเราจะต้องมีการล็อกอินหรือว่าในการ add account เข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องใช้ตัว เอ็ก เอ็ม ไอ ดี นะครับในการล็อกอินเข้าไปนะครับ ซึ่งเข้าไปที่บวกด้านบนเลย พอกดเข้ามาใช่ไหมก็จะมีคำว่า log in to นะครับ an existing account นะครับเข้ามาแล้วก็เลือกตรงที่ XM Global Real สี่สิบสี่ นะครับ กดเข้าไปก็จะมีให้เรากรอก username password นะครับ ซึ่งผมเนี่ยทำการล็อกอินมาละนะครับ เราก็จะได้ตัว account มาแล้วนะครับ อ่าก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับที่เป็น account ของผมเองนะครับ ตอนนี้พอเรากดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีฟังก์ชันนะครับ ด้านล่างที่เป็น order ของเราเนาะที่เราได้ทำการเปิดนะครับ ทั้งฝั่ง long ฝั่ง short ไปนะฮะ นอกจากนี้ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีในตัว account ใช่ไหมที่เป็น account ของเรานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ขยับมาด้านล่างจะมีลูกศรขึ้นลงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินต่างๆ ที่เราได้ทำการใส่เข้าไปใน watch list นะครับ ตรงนี้เราสามารถคลิกนะเพื่อที่จะปรับเพิ่มปรับลดได้นะครับ หรือว่าเอาออกได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เราสามารถ add เพิ่มเข้าไปได้ด้วยสำหรับตลาดต่างๆที่เราสนใจนะครับ ก็ลองเลือกดูว่าเราจะเทรดในคู่เงินไหนนะครับ แล้วก็ตัว account เป็นลักษณะแบบไหนก็ต้องดูให้ดีด้วยนะ ของผมเปิดเป็นตัวไมโครไว้นะ ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ คราวนี้ขยับมาด้านล่างก็จะเป็นลักษณะของฟังก์ชันการแชทเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องการเปิดออเดอร์นะครับ ที่เราสามารถเปิดในฝั่งของ Bitcoin ก็ได้ หรือว่าทรัพย์สินอื่นที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเปลี่ยนได้นะครับ ก็มีทั้ง เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ ปอนด์ก็มีนะครับยูโรก็มีนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเป็น บี ซี ไว้อ่ะจะลองเปิดออเดอร์กับเพื่อนดูนะ มันก็จะมีทั้งฝั่ง buy ฝั่ง short ใช่ไหม ตอนนี้ระดับราคาของตัว บี ซี นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย นะ มีการปรับลงมานะ เราสามารถเปิด buy ได้ด้วย เปิด short ได้ด้วยนะ แล้วแต่เราเลยนะครับแต่จะลองเปิดให้เพื่อนดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีหลอตนะหลอตคือขนาดนะครับ ขนาดของไซส์นะครับที่เราจะเทรดนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เพื่อนก็ต้องไปศึกษาข้อมูลในการเปิดหลอตอีกทีนึงนะ บางคนอาจจะเปิดหนึ่งหลอตนะครับ ก็ต้องไปดูว่าหนึ่งหลอตเนี่ยมันมีปริมาณไซส์นะครับ ขนาด contract เท่าไหร่นะครับ ผมจะลองเปิด ศูนย์จุดหนึ่ง ให้กับเพื่อนดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองกด buy ตรงนี้เพื่อนสามารถ set up นะ set up ในฝั่ง stop loss แล้วก็ take profit ได้นะครับ อ่า เรากด buy ได้ไหม ติดไหมเอ่ย ลงดูด้านล่างนะครับ ฟังก์ชันตัว order นะ รู้สึกว่าตัวไซส์มันจะใหญ่เกินนะครับ เดี๋ยว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วกัน ลองเปิดดู อ่า ติดละนะครับ เมื่อกี้เราเปิดที่ ศูนย์จุดหนึ่ง อันเนี้ย ตัว Account ของผมไซส์มันใหญ่ไม่พอนะครับ ตอนนี้เราเปิดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เปิดฝั่ง buy ไปละนะครับ ที่ระดับราคานะครับ price หนึ่งเก้าสี่หนึ่งสี่ นะครับ ที่เปิดไปนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นออเดอร์ที่เราลองเปิดให้กับเพื่อนดูนะครับ คราวนี้เราจะเปิดฝั่ง short แล้วก็กดฝั่ง short ได้เหมือนกันนะครับ กดได้เลย อ่า เนี่ยฝั่ง short ก็จะเปิดมา มันก็จะเปิดแยกกันนะครับ คราวนี้เวลาเรามีออเดอร์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถ monitor profit and loss นะครับ ด้านขวาได้ว่าตอนนี้มี profit เกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดตัวเลขเป็นสีแดงแล้วมันมีการติดลบเกิดขึ้นเนี่ย ก็มีการขาดทุนอยู่ตอนนี้นะฮะ คราวนี้ขยับไปด้านซ้ายนะ เราจะพูดถึงฟังก์ชันต่างๆนะครับ ด้านล่างให้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะ ซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องตัวกราฟนะที่เราสามารถขยับได้นะครับ ตัวระดับราคาระดับตัว อาร์ เอส ไอ ที่เราอยากจะดูนะว่าตอนนี้มันอยู่ในระดับระดับเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ขยับมาเนี่ยก็จะเป็นตัวฟังก์ชันนะของตัว bar chart candlestick นะครับเอ่อ line chart นะครับ เราสามารถปรับว่าเราจะใช้แบบไหนได้เลยนะครับ เนี่ย bar chart ก็ปรับมันก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันก็คือจะใช้เป็น candlestick นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันนะที่เราจะสามารถเติมเข้าไปได้ ตรงนี้ก็จะมี relative strength index นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือตัว อาร์ เอส ไอ นั่นเองนะครับ ก็สามารถ add เพิ่มเข้าไปได้ หรือว่าจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ ขยับมาด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องการตีนะ ตีกราฟต่างๆนะครับ ที่เราสามารถตีได้นะครับ ลากขึ้นลงได้นะครับ อันนี้ก็ลองไปใช้กันนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐาน ขยับมาด้านล่างสุดนะ ก็จะเป็นตัว time frame นะครับ ที่เราสามารถปรับแต่ละ time frame นะที่เราทำการเทรดได้ ไม่ว่าจะเป็นบางคนอาจจะเทรดเป็นกราฟ day ก็ได้ ก็ปรับเป็นกราฟ day นะครับ กราฟเอ่อเทรดเล็กหน่อยก็เป็น สามสิบ นาทีนะครับ นี่ก็เขาก็จะแสดงผลให้เราเห็นนะว่าตอนนี้กราฟ สามสิบ นาทีของตัว Bitcoin นะครับ หรือว่า Cryptocurrency เนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ ก็ลองเลือกดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันภายในนะของตัว MT4 นะครับ ในการใช้งาน overall เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยสามารถไปล็อกอินนะตัว Account นะครับ เพื่อที่ทำการถอนเงินฝากเงินนะครับ ในตัวเว็บไซต์ของ เอ็ม ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ให้กับเพื่อนๆดูดีกว่าว่า ตอนล็อกอินเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เข้ามาที่หน้าเว็บเนาะแล้วก็เลือกมาที่ด้านบนนะครับ แล้วก็เข้าไปกรอกนะในตัว เอ็ก เอ็ม ไอ ดี ของเรานะครับ พอล็อกอินเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วนะครับ มันก็จะมีชื่อของเรารายละเอียดของเราแล้วก็เงินในบัญชีนะ รวมไปถึงขยับมาด้านล่างนะ ก็จะมีส่วนของออเดอร์ที่เราเปิดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดให้เพื่อนดูนิดนึงเนาะว่าออเดอร์ที่เราเปิดไปเนี่ยก็ position ที่เปิดนะเราคลิกดูได้เลย แล้วก็ดูซิว่ามันขึ้นอะไรบ้างเห็นไหมก็จะมี Bitcoin นะที่เราเปิดฝั่ง buy ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เปิดฝั่ง short ไปด้วย ขนาด lot size นะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหมือนกัน แล้วผมก็มีเปิดตัว Account Micro อื่นด้วยนะครับ ในการเทรดครั้งก่อนนะครับ ที่ลองเข้ามาเทรดให้กับเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Account หลังบ้านเนาะที่เราสามารถดู History ได้นะครับ แล้วก็ทำสามารถทำการฝากเงินนะครับ ถอนเงินได้เลย แล้วแต่ในฟังก์ชันที่เราได้ทำการผูกกับ Bank Account ไว้ ก็ไปลอง test ในการเล่นกัน ถ้าเกิดใครที่มีคำถามสงสัยก็พิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้ และนี่นะครับก็เป็นวิธีการเทรดนะครับตลาด ซี เอฟ ดี เนาะที่เรารวบรวมข้อมูลมาให้กับเพื่อนๆนะครับในการใช้งานตัวฟังก์ชัน XM ด้วยนะในตัวแพลตฟอร์ม MT4 MT5 นะครับที่เราสามารถล็อกอินเข้าไปเทรดได้นะครับ สุดท้ายนะอยากจะเตือนเพื่อนๆนิดนึงถึงเรื่องการเทรดเนาะถึงเรื่องการลงทุนนะครับว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะเพื่อนจะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะครับก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนหรือว่าเข้าไปเทรดนะครับก็พยายามหาแพลตฟอร์มที่ดูน่าเชื่อถือเนาะแล้วก็มีคนใช้งานเยอะๆนะครับรวมไปถึงเขามีการันตีนะครับในเรื่องใบอนุญาตต่างๆนะครับอันนี้ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ